รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
อะไรจะดีกว่านี้ใช่ไหมกาแฟกับวิวใช่ไหม
<laughs> นี่ชอบ ชอบจังเลยชอบจัง
มันก็เป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะมันการใช้ชีวิตอ่ะการที่เราหลุดออกมาจากกรอบชีวิตเดิมๆมาใช้แคมปิ้ง
ครับ ครับ
จากที่เราต้องวิ่งไปซื้อกาแฟแล้วก็รีบไปทำงานเงี้ยมีเวลาอยู่กับมันมากขึ้น
อืม อยู่กับมันมากขึ้น
ได้กลิ่น ได้รสสัมผัส
อือฮึโอ้แน่นอนแน่นอนได้เพื่อน
พวกเนี้ย ผมเชื่อว่า 90% ของคนที่เปิดคาเฟ่จะมาจากรสนิยมการดื่มกาแฟแล้วถึงมาเปิด
สวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับเราเดินทางมากันที่ เขาใหญ่นะครับนัดไว้กับเจ้าของแคมปิ้งแห่งนี้ ที่นี่ Walker Campsite นะครับ เป็นแคมป์น้องใหม่อายุอานามไม่กี่เดือนนี้เองนะครับแต่เดี๋ยวเราไปคุยแนวคิดวิธีคิดวิธีจัดการกับผู้ชายคนนี้คุณเอกนะครับเราแนะนำไปนะเขาอยู่นี่แหละครับสวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับ
ครับ คือ background ผมเลยเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เราเป็นวิศวกร
อือหือครับ
นะเพราะนั้นน่ะไอ้เรื่องของการซ่อมสร้างเราคิดเรามั่นใจว่าเราจะทำเรื่องพวกนี้ได้ดี
ครับผมครับผม
แต่พอเอามาเท่าจริงๆงานแคมป์โอ้เหนื่อยกว่าที่คิดครับเหนื่อยกว่าที่คิดมากมันคือการใส่แนวคิดบรรยากาศนะครับมันไม่ใช่สร้างบ้านสร้างอาคารนะแล้วเรารอรับเพื่อน
ครับผม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้โห
เพราะนั้นเรารอรับเพื่อนมา
เปิดมาก็เป็นเรื่องตื่นเต้นเลยตื่นเต้นสำหรับคนนี้มากเพราะว่า เหมือนจะง่ายนะบางคนอาจจะแบบเราไปเห็นที่อื่นๆสวยๆ
ครับ
เราลืมไปคิดว่าไอ้ก่อนจะสวยอ่ะ มันมีความโอ้โหจีบปะถาวโน่นนี่นั่นอีกเยอะแยะมากมายที่นี่ Walker Campsite
ใช่ครับ
ใช่ไหมทำไมต้อง Walker ทำไม Campsite ทำไม Walker
จริงๆ Walker ก็คือเหมือนกับมากับลักษณะการใช้ชีวิตของเราคือหนึ่งเราชอบเดินทางอย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นไซต์ผมทำไซต์ก่อสร้างผมเดินทางบ่อย
ครับผม ครับ ครับผม
ด้วยอาชีพเราทำให้เราได้อยู่ผูกพันกับธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพร
ด้วยอาชีพ ครับผม ก็ต้องไป บุกต้องไปไปถากไปถางอะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆใช่ใช่
เดินเนี่ยครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นนักเดินทางคนหนึ่งใช่วันหนึ่งถ้าเราอยากจะหยุดอยู่กับที่สักที่หนึ่ง
สักที่หนึ่งครับ
เพื่อรับเพื่อนให้เพื่อนเป็นแขกบ้างปกติเราเป็นแขกไปที่อื่น
ครับผม เป็นเจ้าบ้านเป็นเจ้าบ้านมาก
ใช่ผมก็เลยเลือกใช้ว่าอ๋อเนี่ยแหละมันเป็นเหมือนกับที่พักนักเดินทาง
อืมครับผม
เหมือนเรา ได้หยุดได้พักบ้างอะไร
อายุอานามถ้าผมบอกไว้พฤศจิกาโอ้ตอนนี้ก็ประมาณโอ้ 4-5 เดือน4-5 เดือนเนาะ
พฤศจิกา ยังไม่ พฤศจิกาธันวานี่มกรา3 เดือนเอง
ใช่ มกรากุมภาก็3-4 เดือนกว่าจะออกก็ประมาณ4 เดือน
ใช่ครับ
4 เดือนโอ้โหเป็นน้องใหม่มากๆแบบว่า
แต่ตอนทำก็ทำอยู่ 6-7 เดือนเหมือนกันนะ
เตรียมการนะครับใช่ใช่ที่นี่พื้นที่โดยรวมเป็นไงบ้างครับ
ใช่ ที่นี่14ไร่พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นการก็ปลูกก็คือเป็นสวนลำไยเก่า
14ไร่โอ้โห เป็นสวนอยู่แล้วเป็นสวนแต่เป็นสวนรกร้างไม่ได้เป็นสวนที่แบบ
ใช่ เป็น ใช่ไม่ใช่เกษตรกรคือไม่ได้ทำสวนลำไยเพื่อผลผลิต
สวยงามอะไร ครับ อืม
100%ก็คือปลูกทิ้งไว้เจ้าท่านเจ้าของเดิมนะฮะ
อืม อืม สวนหน้าดินสวนอะไรก็ว่าไปปลูกต้นไม้หน้าดินโน่นนี่นั่นอะไร
ก็จะเป็นหญ้าซะส่วนใหญ่ครับ
ก็เป็นหญ้าส่วนใหญ่ของเราพิกัดก็คือเราอยู่ใกล้เขาใหญ่มากนี่ไอ้ข้างหลังคือเขาใหญ่เนี่ยตัวเขาใหญ่นะเพราะทางเข้าเนี่ยก็คือเป็นก่อนปากทางก่อนขึ้นอุทยาน
ใช่ครับ ใช่ ถูกต้องครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายทางที่เขาเลี้ยวมาบ่อยๆ
ใช่
เขาเรียกอะไรทางอะไรนะครับที่ทางที่มันจะอ้อมไปเขาแผงม้า
ใช่เป็นเส้นวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวอะไรถ้าเป็นเส้นหลักเลยนะแล้วก็เราก็ขับมาเรื่อยๆขับมาแล้วก็เขาจะมีเปิด
นี่คือเส้นวังน้ำเขียวใช่ครับ
GPS ก็จะมีบอกมาตลอดจากปลายทางนั้นมา campsite เราครับ
จากทางขึ้นอุทยานประมาณ 7กิโลแค่นั้น
สักกี่ ครับผม 7 กิโลนะใช่ก็
ครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการ take view เดียวกับ
ใช่
อุทยานเลยก็คือวิวเขาใหญ่
ใช่ วิวเขาใหญ่จะแบบโอ้โห14
ยาว
ไร่นะวันนี้มีอะไรบ้างครับในส่วนของ Walker Campsite เราถ้าหลักๆก็คือเข้ามาก็จะเป็นลักษณะนี่ที่ผมเห็นเราเห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นล็อบบี้
ล็อบบี้ใช่ไหมก็ไว้เช็คอินไว้สำหรับ
ไว้รับลูกค้านั่งเล่น
ลูกค้ารับลูกค้านั่งเล่นนั่ง
ลูกค้ามาเร็วยังร้อนอยู่แต่เนี้ยมาเที่ยงๆนั่งเล่นที่นี่ก่อนครับ
ใช่ อืมครับผมมีกาแฟด้วย
ใช่ใช่ครับก็
ใช่ใช่ นี่ค่าเสียหายเราก็จะมีบอกไว้กาแฟโหน่ารักมากกาแฟติดตีนเขาใหญ่นะเรา
ใช่ ราคามิตรภาพ 50 บาทเท่านั้น
40 50 ส่วนใหญ่ก็จะอยู่พักอาศัยอยู่ที่นี่ด้วยคุณเอก
ใช่ครับ
นะถือว่าพักผ่อนถือว่า
ใช่ พักผ่อน
เดินทางทำงานมาหลากหลายที่เหน็ดเหนื่อยก็ถือว่าหาสักที่หนึ่งที่แบบรู้สึกสบายสบาย
ใช่แล้วเราต้องบางทีผมว่างานแคมป์อ่ะถ้าเจ้าของไม่อยู่อ่ะไม่ได้
ครับ นะ
มันเป็นงานที่ต้องเก็บรายละเอียด
ต้องเก็บรายละเอียดบรรยากาศก็จะมีโต๊ะเก้าอี้อะไรนั่งตัวนี้ไว้ดื่มกาแฟ
ใช่ครับ
ได้อันนี้ชงเองด้วย
ชงเองครับ
มีน้องๆมีสตาฟ
ก็มี ช่วย
ทีมงานประมาณ80คน
<laughs> มีหลานๆมาช่วยเสาร์อาทิตย์
มีหลานๆมาช่วยเสาร์อาทิตย์วาง
ฮะ
character ไว้ไหมครับว่า Walker Campsite เราเนี่ย มันจะเป็น character ยังไงสำหรับใคร หรือว่ามันน่าจะเป็นออกมาทิศทางไงภาพของคุณเอก
โอ้ จริงๆอ่ะชื่อกับ ทิศทางที่เขาจะไปมันจะเป็นทิศทางเดียวกันเลยคอนเซปต์ก็คือที่พักนักเดินทางเพราะฉะนั้นอ่ะคนที่มาที่เนี่ย
ครับผม ครับผม
จะไม่ได้เจอแพลตฟอร์มที่อเนกประสงค์อ่ะพูดง่ายๆว่า
ครับผม ไม่แก้มแน่ไม่แก้มแน่เรา
ใช่ไม่มี
ไม่อย่างนั้นใช่ใช่
เพราะนั้นอ่ะราคา กับคนที่มาเนี่ยมันก็จะต้อง weight ไปด้วยกันเพราะนั้นราคาผมก็จะแค่150บาท
ครับผม ครับผม
เพื่อที่ผมจะได้รับน้องๆใช่เด็กๆอ่ะเด็กๆที่เขามาที่เขาแบบยังเรียนอยู่มหาลัยคือไม่เขาไม่มีเงินอ่ะแต่ว่าเขากำลังเริ่มเดินทางแล้ว
ได้วิวนี้นะ150 ครับผม ก็ประมาณ backpack สายเบา
ใช่
สบายสบายมาสัมผัสธรรมชาติแบบ
สบาย
on ground กันเลยแบบว่า
ครับ ได้แลกเปลี่ยนพูดคุย
ง่ายๆ ใช่เราอยากให้ character เป็นอย่างนั้น
แบบนั้นเลย
ผมว่านี่คือทิศทาง แต่ละที่ตอนนี้แคมป์บ้านเราเยอะมาก
มันแทบจะเป็นเหมือนธุรกิจแฟชั่นเหมือนกาแฟด้วยซ้ำไปตอนเนี้ย
ถูกต้องครับมันทุกภูมิภาคแล้วก็มันจะเติบโตไปเรื่อยๆจากที่คุยจากที่ผมเดินทางมาปี2ปีมันจะพุดพุดพุดโตโตแล้วก็มันก็จะเบียดเบียดกันแล้วก็มันก็อยู่ที่ทิศทาง character แล้วครับว่าเราจะกำหนดมันยังไง
ครับ
บางคนเขาไปแคมป์เลย
ครับ
บางคนก็ on ground เหมือนเป็น campsite เหมือนที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง campsite อีกหนึ่งลานที่แบบน่ารักมากนะอันนี้เรารู้จักคร่าวๆไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่าข้างในบรรยากาศเป็นยังไงแบบ
<chuckles> ครับ
สบายๆบรรยากาศลมกระทบผิวกายตลอดลมหนาวลมหนาวลมหนาวคุณเอกขายกาแฟมีกาแฟ
อ่าครับ
service ชอบดื่มกาแฟนะ
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวเราดื่มกาแฟกันสักแก้วแล้วกันนะวันนี้ผมเตรียมกาแฟมา
นะ ผมเชื่อว่า 90% ของคนที่เปิดคาเฟ่จะมาจากรสนิยมการดื่มกาแฟแล้วถึงมาเปิด
เป็นรสนิยมที่ไม่ค่อยดีเลยนะมาเจอกันเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมาเจอกันเดี๋ยวเบรกหน้าเราไปหาที่นั่งบรรยากาศดีๆดื่มกาแฟกันดีกว่า
ผมคิดอย่างนั้นเลยนะ <laughs> ครับ
ได้พักกันสักครู่ครับ
ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
โอ้โหใต้ต้นไม้ นะมาคุยแล้วก็บรรยากาศข้างหลังเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โห
ใช่
ถือว่าเซตมาเพื่อเราโดยเฉพาะ
ครับอะไรจะดีกว่านี้ใช่ไหมกาแฟกับวิวใช่ไหม
<laughs> นี่ชอบจังเลยชอบจังเบรกที่แล้วชวนคุยว่า จะถามทิ้งไว้ชอบดื่มกาแฟไหม
ครับ
ครับก็คำตอบก็น่าจะเป็นที่รู้กันอยู่
ใช่
ถือว่าชอบถือว่ารักถือว่าหลงหรือว่าถือว่าติดครับ
น่าผมกินทุกวันเอางี้ดีกว่ากินทุกวัน
ทุกวันทุกวัน กินลักษณะไหนแค่ไหนกินยังไงครับ
กินแบบเลือกด้วย
เลือกด้วย
เออแต่ละวันก็คือพยายามจะทดลองกินในหลายๆแบบใช่
อ๋ออ๋อเหรอฮะ เป็นไงครับเป็นอะไรบ้างเอาเมนูเด็ดๆที่
นะจริงจริงๆอ่ะเป็นคนชอบอะไรพื้นๆง่ายมากเลยก็ชอบอเมริกาโน่แต่ว่าขอ
ครับผม
fruity เปรี้ยวหน่อยๆแค่นี้ง่ายๆแต่ที่เหลือก็คือเป็นการ
อ๋อแค่นี้แค่นี้
test
อ๋อที่เหลือก็เปลี่ยนไปตามอารมณ์
ใช่ test เพื่อให้เพื่อนเวลาเพื่อนเราจะได้แนะนำถูกครับ
ใช่ครับ ครับ วันนี้เป็นอย่างนู้นก็ลองดูลองดูมีเวลาก็ test กันไป
เมล็ดใหม่ๆเจ้าใหม่
ใช่ แล้ว ลักษณะบรรยากาศอย่างที่เห็นพื้นที่ถ้ากลางถ้าเห็นตรงนี้ฮะลานกว้างๆนี่สักกี่เต็นท์ครับเนี่ย
ๆจริงๆอ่ะที่เนี่ยจำกัดแค่30
โอ้โห
จำกัดตามจำนวนห้องน้ำเพราะห้องน้ำเรามี8ห้อง
อ๋อ อ๋อเราก็ต้องคิดให้ balance กันแต่โอ้ดีดี
ใช่เอาผมเอาห้องน้ำเป็นหลักเรามีแค่นี้เราเอาแค่นี้ครับ
ครับผม ครับครับผม ถ้ามัน
ส่วนพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้ากลางนะมันก็ขู่เป็นร้อยสบายแหละ
เป็นร้อยสบายโอ้
อ่า
space เยอะเยอะมากคือแบบนะแต่ว่าเราก็ดู
ครับ
traffic เรื่องห้องน้ำ
ห้องน้ำหลวมๆ30เต็นท์ถ้ากลางก็หลวมสบายสบาย
สบายมากสบายมากสบายไม่ traffic ไม่แน่นแล้วก็กำลังดีแล้วก็บรรยากาศ โดยลักษณะเราถ้ามองไปไกลๆเราก็จะได้เนินได้วิว เขาใหญ่
ใช่ครับ
ทอดยาวต่อเนื่องมาให้เรานะฮะแล้วก็อย่างที่พี่เอกบอกคือ ช่วงหลายๆช่วงถ้ารู้สึกว่ามันจะกลัวจะเหน็บหนาวมากเกินไปหรือกลัวจะร้อนมากเกินไป ตัวเขาใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นเขาที่ กันการกระทะของลม ของทิศทางต่างๆให้เราซับให้เรา
อ่า ใช่ครับ
จนกระทั่งพอเขาซับปุ๊บเขาก็จะ ลดความแรงลงแล้วก็ลูปให้เราแบบ
อ่า
ชิลๆได้ลมเย็น
ได้ลมเย็นสบายพอดี
นะ เราก็จะได้เสพบรรยากาศอย่างนี้ทุกครั้งนะครับที่สวัสดีครับเราเดินทางมาเราก็จะมีขออนุญาตนี่มีกาแฟดีๆมาแนะนำโรงกาแฟคั่วละมุนนะครับเป็นกาแฟไทยทางเหนือนะฮะโรงกาแฟคั่วละมุนเนี่ยเอามาทำ process ต่างๆมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนแล้วก็ให้เราได้แบบสัมผัสถึงกลิ่นของมันเดี๋ยวลองเลยให้คนกาแฟเขาลองดมกลิ่นดูว่าจะสักขนาดไหนนะฮะนะ
ครับ อืม อืม
ก็เป็นกาแฟที่แบบไม่ได้แบบเป็น process อะไรที่ยุ่งยากแต่ว่า process คนทำวิธีคิดเขาบอกว่ากาแฟขอให้ทำแบบให้สะอาด
อืมหน้าตาดีเลยนะครับเนี่ยหน้าตาดีเลย
นะให้มันออกมาให้สะอาดแล้วก็มันก็จะเพิ่มรสชาติให้เราเองนะฮะ
อืม
ก็ให้เลือกโคแคมเข้าไปดูในเพจได้โคละมุนหรือใครอยากได้แบบ เขาเรียกอะไรนะมาแคมป์แบบ slow bar แต่ว่า quick quick อันนั้นดูขัดแย้ง
ใช่
slow bar แต่ quick ก็คือเป็นซอง drip เลยเป็นกาแฟ สดนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไร blend เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วก็ฉีกมาก็ drip ได้
อ๋อสะดวกดี
ในนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกันใช่แต่
สะดวกดีจะได้ไม่ต้องพก prop เยอะ
ไม่ต้องเป็นซองอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ของเราถ้ามาเนี่ยเราต้องมาอย่างนี้เพราะเราต้องมาเจอเพื่อนอย่างนี้
ครับ
ต้องชวนคุย
อืม
เนี่ยฮะเราก็เอาเมล็ดกาแฟ จะเป็นเมล็ดกาแฟอะไรอีกก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราจะโอเคประมาณนี้
ไม่ต้องหมุนเลย
ไม่ต้อง <laughs> ไม่ว่าการ
<laughs>
slow bar เราเข้าใจเมื่อก่อนรายการผมก็แบบ
นะมันก็คนละ feel คนละ feel แต่นี่ก็
ผมคั่วเลยครับพี่เอกผมเอาสารกาแฟมานั่งคั่วเลยนะคั่ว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 กว่าจะได้
อ๋อ ได้ feel แต่ผู้หญิงเขาไม่ไหวนะเวลาเขาบดอย่างเงี้ยเขาไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวบางช่วงบางจังหวะ อายุเราก็ไม่ไหว
เอ
<laughs> ผู้หญิงไม่ต้อง
อสักสองแก้วนี่ได้แขนเหมือนกันนะ
ใช่อันนี้ก็ปล่อยไปใช่
มันก็เป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะมันการใช้ชีวิตอ่ะการที่เราหลุดออกมาจากกรอบชีวิตเดิมๆมาใช้แคมปิ้ง
ครับ ครับ
จากที่เราต้องวิ่งไปซื้อกาแฟแล้วก็รีบไปทำงานเงี้ยมีเวลาอยู่กับมันมากขึ้น
อยู่กับมันมากขึ้น
ได้กลิ่น ได้รสสัมผัส
อือโอ้แน่นอนแน่นอนได้เพื่อน
พวกเนี้ย ได้เพื่อน
แล้วบางครั้งเราก็จะมีกาแฟที่เราชอบ
แบ่งปัน
อะไร slow bar เล็กๆของเราอยู่กับเรา
ช่วงเวลาคุณภาพก็บอกช่วงเวลาคุณภาพ
โอ้โห คุณภาพมากๆคุณภาพชีวิตที่แบบว่าคุณภาพที่เราเลือกได้นะ timing ดีๆอ่ะ timing ของความสุขที่เราควบคุมเราคนทำงานมาเยอะเรารู้สึกการควบคุมการ
ครับ
control บางเรื่องได้มันดีนะ
ครับ
ยิ่งควบคุมความสุขนะการเดินทางครั้งนี้ต้อง ขอบคุณมากนั่งสบายไหมพี่เอก
สบาย
นะ
เบาด้วย
เบาด้วยเบาด้วยก็ต้องขอบคุณไอ้นี้เก้าอี้ของวันไทยซิสครับเป็น
เออ
moon chair พี่เอกนะสบายสบายนะเรามานั่งแคมป์ที่ไหนก็ได้
อืม ใช่พกพาคนละตัวในเหน็บใส่เป็นเหมือนกระเป๋าคาดตรงเนี้ย
เนี่ยห่อมาแค่นี้เองเนี่ยของเขาก็เข้าไปดูได้นะครับในเพจแคมปาเนียนนะครับเข้าไปดูในเพจของแคมปาเนียนได้ก็มีสินค้าพวกวันไทคิสเนี่ยครับทั้งเต็นท์ทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เข้าไปดูได้ก็เนี่ย
ใช่โดยดีไซน์ก็ดีนะมันรับหลังดีอะสบายดี
สบายนั่งสบายเลยผมว่าเนี่ยเอ็นและอีกส่วนหนึ่งที่เดินทางมากับเราก็คือเหมือนโต๊ะดีๆนะครับเป็นงาน craft งานเซเลตงานเหล็กดีๆนะครับของ ลาวคอนเนอร์นะครับก็เข้าไปดูในเพจได้นะครับตรงนี้ก็จะมีพวกโต๊ะพวก accessory ต่างๆข้อดีของโต๊ะพวกนี้พี่มันก็จะเป็นเนี่ยนะที่มันเป็นช่องเป็นจิ๊กซอว์ตัวนี้พี่มันก็จะต่อ กับงานดีไซน์ชิ้นอื่นๆเป็นแบรนด์ใหญ่ๆได้หมดเลยอันนี้เป็นงานไทยืนะพี่นะก็แล้วเนี่ยก็ไปดูที่ลาวคอนเนอร์ได้นะครับแล้วก็
อ๋อ อ ม
accessory ต่างๆอะไรพวกนี้ครับพวกตกแต่งพวกโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูได้ตรงในส่วนของคราฟมีก็เป็นคราฟมีงานน่ารักน่ารักหรือว่าเป็นพวกตะเกียงเวลาเราไปครับเหมือนบางเต็นท์ก็มีตะเกียงก็จะมีแบบพวกงานถักอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นงานของคราฟมีก็เข้าไปดูได้ตรงนี้แนะนำกันก็เป็นบรรยากาศไปเนาะผมว่า กาแฟแก้วแรกแห่งการได้เจอกันก็มีความสุขกันไปนะก็ลองดูครับอาจจะเลือกกาแฟหรือเลือก
รสชาติดี
slow bar หรือเลือกอะไรที่มันเหมาะกับตัวคุณก็ไม่ว่ากันพักผ่อนกับแคมปิ้งเดี๋ยวเบรกหน้าเราไปดูบรรยากาศรอบๆหน่อย นะมีหลายๆมุมมีหลายๆจุดที่แบบ มีไอเดียกันแล้วก็มีห้องพักด้วยที่นี่
ครับก็สำหรับอยากมาแคมปิ้งแต่ว่า
นะ ปุ๊บปั๊บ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 เขาเรียกปุ๊บปั๊บแคมป์ปุ๊บปั๊บแคมป์เราก็มีดูแลมี
อ่าฮะอาจจะไม่พร้อมยังไม่พร้อมครับ
service กันอยู่อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงพักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
โอเคโอ้โหบรรยากาศแดดร้อนแต่ลมดีนะฮะข้างหลังเห็นนี่คือมา
ครับ
Walker Campsite ปุ๊บปั๊บเขาเรียกอะไรนะ ปุ๊บกับปุ๊บปั๊บแคมป์
จุบปั๊บแคมป์
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะพี่ไม่ได้ตั้งเนื้อ
ครับ
ตั้งตัวก็จะมาอย่างนี้เห็นอย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นลักษณะเป็น อะไรนะพี่เป็นเต็นท์
ใช่ก็คือจริงๆก็คือเต็นท์ที่พร้อมเครื่องนอนนะครับ
ครับผมเอามีเครื่องนอนให้ด้วย
แต่ว่า มีเครื่องนอนให้ครบสำหรับลูกค้าที่เรียกว่าอาจจะมือใหม่
มือใหม
มาครอบ่ครัวแพ็คของไม่ทันรีบมาอะไรเงี้ยครับ
แพ็คของไม่ทัน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาก็มีอย่างนี้มีให้กี่หลังนะ5
นะ
หลัง
มีทั้งหมด5
ใช่ใช่ทีนี้ก็จะมีเครื่องนอนที่นี่รู้สึกว่าไม่ต้องพัดลมแอร์ไม่มีไม่ต้องใช้เลย
อืม ผมว่าไม่จำเป็นเพราะว่าที่นี่อากาศเย็นอยู่แล้วครับเย็นอยู่แล้ว
ไม่จำเป็น โอ้เย็นอยู่แล้วการันตี
การันตี
ก็แบบมา on ground กันแบบว่าสัมผัสธรรมชาติจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ข้างหน้าก็จะมีแบบเป็นท่อนไม้เป็นโต๊ะอะไรนั่งสบายๆ
อ่าครับ ปิ้งย่างก็ได้เลย
ก็ ปิ้งย่างก็ได้นะฮะ
สะดวกจะมาจากข้างนอกก็ได้ซื้อที่นี่ก็ได้ที่นี่
แล้ว
open ครับสบายๆ
โอเคนะก็หิ้วมาถ้ามีน้ำใจก็หิ้วมาฝากคุณเอกก็ด้วยแล้วกันนะถ้าไม่มีน้ำใจก็ของคุณแล้วกันอะ
หิ้วมาได้เลย <laughs>
ไม่มีน้ำใจกันนะคนเราเดี๋ยวนี้
และแคมปิ้งอ่ะก็คืออย่างโซนเนี้ยผมยังไม่ได้ปลูกหญ้าเพราะว่า
<laughs> ครับผม
จะมีส่วนหนึ่งอย่างผมเองก็เป็นคนชอบก่อไฟเล่นเพราะฉะนั้นเราก็จะทิ้งพื้น
ก็อ๋อ จริงๆพอบรรยากาศพอได้ก่อไฟเล็กๆมันก็จะช่วยความอบอุ่นให้เราด้วยนะในบรรยากาศที่เหน็บหนาว
ธรรมชาติไว้ ใช่ ใช่ เด็กๆเราเหมือนเราผจญภัยไงสร้างบ้านสร้างกระท่อมก่อไฟปิ้งย่างมันรสชาติมันอยู่ตรงนี้
ไอ้นั้น เราไม่เผา <laughs> เราไม่เผากระท่อมเราสร้าง
<laughs> ครับ เราสร้าง
<laughs> เราสร้างอ่ะประมาณ5หลังก็บรรยากาศและที่สำคัญผมว่า เหมือนคุณนอนในหนึ่งใน5หลังนี้แล้วก็ข้างหลังคือคุณตื่นมาพร้อมกับวิวข้างหลังเห็นนะฮะ
ใช่
มันได้แบบ ผมว่าเกือบพาโนรามาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ไหมถือว่าเกือบนะเราก็ไม่ได้เคลมว่าต้องเป็นนะเนี่ยผมว่า160องศาเลยสบายเลยนะที่แบบคุณเห็นแบบแนวเขาใหญ่ที่เป็นอย่างนี้นี่คือเสน่ห์ที่มารักที่นี่ไหมครับมุมนี้ไหม
ครับ ใช่ ใช่ครับมุมนี้เลย 5 โมงเย็นเนี่ยถ้าเรานั่งเล่นอยู่เนี่ยมันรู้สึกแบบโอ้โหมันสบายแบบไม่ต้องไปไหนแล้ว
โอ้โห ครับ sunset sunrise ครับ
เป็นทางนี้ครับ sunset ทางนี้
อ๋อเห็นนะเนี่ยนะโอ้โหฟ้าระเบิดไหมครับโอ้โห
แล้วก็ดาวช่วงกลางคืนก็คือดาวมันก็เราก็เห็นได้เลย
อย่างนี้แหละโอ้โห
เพราะที่เนี่ยก็คือมันห่างจากอาคารอื่นก็คือเราไม่มีเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะมืด
แสงสว่างก็จะไม่กวนเรา
ใช่ครับที่นี่มืดมาก
โอ้โหนี่คือเสน่ห์ว่าแบบนี่คือถ้าเราอยากให้มันดูแบบเกาๆ on ground จริงก็ต้องรักษา character นี้ไว้
ครับ
นี่คือสิ่งสำคัญอ่ะแล้วเดี๋ยวมีมุมโน้นหลายๆคนก็มาจับจองกันแล้วนะฮะวันนี้แล้วก็จะเป็นไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นกันต่อครับไปอย่างที่บอกเรา โดย character เราวางไว้แค่30หลังแต่แบบสามารถลงเป็น100ได้เลย
ใช่ใช่
<laughs> นะก็เป็นเรื่องการกำหนดทิศทางแล้วก็เป็นเรื่องการจัดการนะฮะใช่ใช่
ใช่ครับ
กว่าจะเห็นเนี่ยฮะถือว่าก็มีความยากลำบากอยู่ เรื่องที่เรื่องน้ำเรื่องไฟถือว่า
จริงระดับเนี้ยยากเลยเพราะว่า
ครับผม
จากจุดที่เราอยู่เมื่อกี้นะครับลงไปถึงด้านล่างที่เป็นสนามหญ้า
ครับผม
ถ้าเอากล้องระดับมาเช็คอ่ะมันจะต่างกันถึง2.50 เมตรหมายความว่าสูงกว่าคนอีก
2 เมตรโอ้กว่าคนโอ้โหครับ
กว่าเราจะไถไปไถมาจนที่สามารถนอนได้
ให้มันรู้สึกไม่ slope
หัวทิ่มใช่ครับ
หัวทิ่มนะ
ใช่ก็คือหลายรอบ
โอ้หลายรอบใช่ไหม
แล้วก็ซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็เช็คระดับเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้ระดับที่อ่ะนอนได้แล้ว
ครับผม แล้วข้อดีคือมันก็จะเหมือนได้ลานกว้างลานใหญ่ไว้ในตัวนะ
ครับ
นี่ข้อดีแล้วก็มีต้นไม้แบบ ให้เงากันแดดกันลมให้เราบ้าง
ครับ
มันเป็นจุดๆไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบ น่าสนใจเลยทีเดียวครับอ่ะเดี๋ยวตรงนู้นโอ้โหตรงนี้ลงหญ้าสวยงามเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดินเรื่อยๆมาก็เข้ามาเรื่อยๆอันนี้ระดับที่ 2.5 เมตรที่ต่างจากเต็นท์ที่กลางด้านบนใช่ไหม
ใช่ครับ จากด้านบนใช่ครับ
โอ้โหตรงนี้ก็ลงหญ้าโอ้โหสวยงามเลยครับพี่เอก ใช่ส่วนใหญ่คนก็จะนิยมตรงนี้
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมเพราะว่าเขาถ่ายรูปด้วยมันก็สวยดีบนพื้นหญ้าโล่งๆสีเขียวอะไรเงี้ยครับถ่ายคู่เต็นท์
ครับ โอ้ ถือว่าทำกิจกรรมทำอะไรได้น่ารักเลยร้านนี้ นะเป็นอีเวนต์เป็นงานมินิคอนเสิร์ตได้เลยเนาะนั่นยังได้อยู่ใช่ใช่ใช่
<laughs> มาจัดกิจกรรมครอบครัวเงี้ยครับ
ครับผม
ลานโล่งๆเด็กๆก็ชอบนะวิ่งเล่นตอนเย็นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ มีวิธีคิดวิธีจัดการกับการทำลานถือว่าเราก็มือใหม่
มือใหม่ครับมือใหม่
ใช้วิธีคิดใช้ หลักธรรมอะไรบ้างครับ
<laughs> ต้องชอบมากเนอะ
<laughs> ชอบมาก
ผมเชื่อว่าคนที่มาทำลานต้องมีความชอบมาก
ครับผม
หนึ่งก็คือโหค่าใช้จ่ายมันไม่น้อยเลยการลงมือทำ
ครับผม ครับ
สูงนะเหมือนกับการทำรีสอร์ท
ครับผม
สักที่หนึ่งเลยอะ เพราะ
เริ่มต้นใช่ไหมมันยัง
ใช่แค่ปูสนามหญ้านี่ก็หลักแสนนะครับแค่หญ้าเนี่ย
แค่เกลี่ยพื้นเกลี่ยปูสนามหญ้ากว่าเขาจะโตดูแลน้ำ
ใช่
คนงานน้ำไฟอะไรอีกโอ้โหจิปาถะ
ใช่ครับ
ก็ต้องคิด
ต้องชอบมากถึงจะมาทำ
ชอบดีๆ ใช่ใช่ใช่
ถ้าในเชิงธุรกิจผมว่า ต้องคิดดูใหม่นะถ้าใครแบบ
ต้องคิดต้องวางแผนเยอะๆต้องลง
ต้องวางแผนใหม่
detail แต่ละมุมแต่ละจุดให้เยอะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ถ้าแบบย้อนกลับไปเป็นไงครับ
ก็ยังชอบอยู่
ก็ยังชอบอยู่ยังได้อยู่ passion นำอยู่โอเคก็
ใช่เราชอบอ่ะยังชอบอ่ะ <laughs>
ไม่ได้สุขไม่ท้อไม่อะไรก็เพิ่งเริ่ม
ครับ
4 เดือน3 เดือนกว่าๆ4 เดือนก็ถือว่าเวลาน้องใหม่แล้วก็วิวดีมากครับถือว่าก็เป็นที่รับรู้เป็นที่ รู้จักกันในระดับหนึ่ง
ครับ
นะฮะก็พยายามทำ5 เดือน 10 เดือนข้างหน้าเป็นไงครับเคยมีแผนไหมว่าจะเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ต้องเพิ่มเรื่องของ landscape
landscape ครับผม
อาจจะต้องเพิ่มหญ้าให้เขียวกว่านี้ต้นไม้แล้วก็พับถ่ายรูปเล็กๆน้อยๆครับก็อาจจะไม่เยอะจนขนาดว่าเสียบรรยากาศเดิมไป
ย้ายเขียวกว่านี้ ครับผม
หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของสนามหญ้า
ครับผม
ต้องขยายเพิ่มหน่อย
มานี่ครับถ้าหลายคนอาจจะเข้าใจว่าเขาใหญ่ในช่วงแบบหน้าหนาว เท่านั้นพี่เอกด้วยย้ำหน่อยว่าแต่ละ season แต่ละเดือนมันก็จะมี character ของเขาอยู่
ใช่ครับ
ใช่ถ้าเที่ยวได้ทั้งปียังไงพี่เอกเอาแบบไม่ต้องทั้งปีอ่ะ9 เดือน8 เดือนอะไร
จริงๆถ้ามาได้เรื่อยๆถ้าเรามาช่วงหน้าร้อนเนี่ยเขาใหญ่โชคดีตรงที่ว่าพื้นที่ป่าเขาขนาดใหญ่มาก
ครับ ครับ ครับผม
อากาศที่มันผ่านเขาใหญ่มาอุณหภูมิจะลดลงเพราะฉะนั้นอ่ะ
เขาเป็นแรง
ใช่
รับกระทะ
ขายความร้อนลมร้อน
ให้เราเนี่ยข้างหลังเลยครับข้างหลังเนี่ย
เพราะนั้นพอช่วงกลางคืนเนี่ยอุณหภูมิ23 24เป็นไปได้ไหมขนาดว่าหน้าร้อนเพราะนั้นก็เราสามารถกางเต็นท์นอนได้เลย
ครับ ครับ
ส่วนหน้าหนาวไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าหน้าหนาวเราจะได้หมอกแต่ก็ต้องเอ้ยหน้าฝนหน้าฝน
ไม่ต้องพูดถึง ได้ หน้าฝนได้หมอก
หน้าฝนเราจะได้หมอกแต่เราก็ต้องสู้หน่อยต้องสู้หน่อยครับส่วน
สู้หน่อยก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจหน่อย
ใช่ ส่วนหน้าหนาวนี่ high season อยู่ แล้วง่ายเที่ยวง่าย
high season อยู่แล้ว ก็รับรู้อยู่แล้วเขาใหญ่เป็นไง character ยังไงนะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยฮะก็เหมือน จริงๆบ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้เที่ยวได้เกือบทั้งปี ที่นี่เหมาะกับเดือนนี้ที่นี่เหมาะกับเดือนนี้แต่ละภูมิภาคนะ
ครับ
ก็เลือกเที่ยวให้เหมาะนะ ติดตามเพจยังไงได้บ้างครับพี่เอกลองดู
จริงๆมีเพจชื่อ Walker Campsite เลย ครับชื่อเดียวแล้วก็มี TikTok มี
Walker Campsite เลยก็ search เข้าไป
Instagram อัปเดตเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ได้ น่ารักมากครับ150 บาทผมไม่เชื่อเลยครับกับบรรยากาศอย่างนี้กับวิวพาโนรามาขนาดนี้แล้วก็
<laughs>
กับวิธีคิดว่าน้องใหม่แต่ ลึกด้านของผมว่า passion นำกว่านี้
ใช่ใช่
<laughs> จริงๆตัวเองก็อยากหาอะไรที่ให้เข้ากับตัวเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วเหมาะแล้วก็มาแชร์ผมว่าขอบคุณที่แชร์
ใช่
ผมเรียกว่ามันเป็นเรื่องแบ่งปันสำหรับธรรมชาติเราไม่อยากคีบไว้คนเดียวหรอก
ใช่และการแบ่งปันนี้ผมรู้สึกว่ามันอยู่ในสายแคมป์จริงๆนะแคมป์เนี่ยจะช่วยเหลือกันดีมากเลย
นะ ครับผม ใช่ใช่คือไม่ต้องมาเก๊กไม่ต้องมาอะไรใส่กันคือ
อ่ารู้จักกันง่าย
ช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันก็
ครับ
ทำความรู้จักกันแบบง่ายๆใช้พื้นดินพื้นหญ้าเนี่ย
ร่วมกัน
ใช้อากาศร่วมกันนี่แหละ
ร่วมกัน
กาแฟใช้กลิ่นเดียวเนี่ยเดี๋ยวกาแฟเด่นนู้นโรยโบยมันนี่ก็ดื่มก็ทักทายคุยแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมประสบการณ์ซึ่งกันและกัน
ครับ
นะวันนี้อ่ะเชิญชวนหน่อยมาอยากมาค้นหาธรรมชาติอยากมาอะไรเขาใหญ่ต้องมาที่นี่เพราะเหตุอะไรครับ
ครับ ก็ Walker Campsite นะครับเป็นพื้นที่คิดซะว่ามาเยี่ยมกันก็คือความเป็นกันเองกับตัวผมเองเพราะว่าเราอยู่ที่นี่
ครับผม
นะเพราะนั้นอะไรที่เราชอบอ่ะผมก็จะเตรียมไว้ให้กับเพื่อนที่เข้ามา
ครับ ครับ
นะ เพราะนั้นที่นี่ความเป็นธรรมชาติเนี่ยสมบูรณ์
ธรรมชาติ ครับผม
ผมให้คอนเซปต์ตรงนี้ก็คือเหมือนกับพูดง่ายๆเหมือนกับว่าได้นอนบนอุทยานแต่ว่าเราก็ปิ้งย่างได้
ครับผม แล้วก็มีความอิสระนอกเหนือตรงนั้นในมาตรฐานทั่วไปของตัวนะใช่ใช่ก็
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ บรรยากาศอุทยานอะไรเงี้ย
ใช่ ก็เจอเป็นที่หนึ่งที่ชอบ
ครับ
<laughs> ของผู้ชายคนนี้
ชอบครับชอบครับ
<laughs> แล้วก็ของทุกคนหลายๆคนที่มาเริ่มทำความรู้จักกับ Walker Campsite นะครับเขาใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลคุ้นเคยกันดีแต่อีกหนึ่งมุมของเขาใหญ่สัมผัสธรรมชาติอย่างนี้ไม่ต้องเข้าไปดูอุทยาน
ครับ
นะฮะแล้วก็ มาตรงนี้ได้นะฮะจะ2คืน2ไนท์อะไรก็ว่าไปก็แล้วแต่วาระแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านวันนี้ขอบคุณมากพี่เอกขอบคุณมากที
ขอบคุณพี่นัทมากครับ
่
สามมาเยี่ยม
ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรนะฮะเดี๋ยวก็ชวนกันไปทำบุญต่อครับ
<laughs>
<laughs> นะมีอะไรแนะนำได้นะครับทั้งรายการแล้วก็ทั้ง Walker Campsite
ครับ
นะอยากให้เราปรับปรุงยังไงอยากให้เราดูแลยังไงแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับกับเรื่องราวของคนแคมป์คนทำแคมป์คนทำลานวิธีคิดนะครับบางเรื่องไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่บางเรื่องมันคือความจริงใจที่อยากเสนอให้กัน
ครับ
อยากบอกกล่าวให้กันนะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเดินทางไปไหนแล้วก็คุณเดินทางมาที่นี่ก็มาทักทายผู้ชายคนนี้ได้พี่เอกได้นะครับท่องเที่ยวกับธรรมชาตินะครับแคมปิ้งให้มีความสุขนะฮะเลือกที่มันสะดวกเลือกที่มันเข้ากับตัวเราแล้วเราก็จะมีความสุขตามที่นั้นๆไปเหมือนผู้ชายคนนี้ขอบคุณมากแล้วก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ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 
ครับขอบคุณครับพี่นัทขอบคุณครับขอบคุณครับ